คน
ห้องหนูมี32ส่วนหนูมี23เรา32เยอะสุด ห้องเรามี32คน
มา
ตอนป.1 3
เป็นวิวหน้าบ้านเหมือนเดิมนะเข้าบ้านไป ดูก่อน
จะไม่พยายาม
ได้12แล้ว
แค่จะหาเหล็กแค่เจอวันเนี้ย
วันเนี้ยคนบ้าเหล็ก ถ่ายล่อฟ้าสายล่อฟ้า สายล่อฟ้าทำไงวะ สายล่อฟ้าทำไง
โอ้แล้วต้องการเหล็กดีดีค่ะต้นไม้ตัวเอง
ว้าย
ตกใจเหรอ
ปวดขี้เว้ย มาสามรอบแล้วเนี่ย
ช็อตตูด
จะมาแย่ดาป้าเดี๋ยวป้าขี้ไหล
อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะช็อต
เมื่อกี้เราแอบแผ่เมื่อกี้หนูแอบแผ่แม่ เซลมาช่วยเราหาเหล็กหน่อยได้ไหม ไม่ได้ เรายุ่งอยู่ หนูหาเหล็กตั้งแต่เช้าจะไม่หยุดแล้วเนี่ย
เราเล่นหนูละ เล่นหนูยังมอง
หาเหล็กจนหลงทาง ยังไงล่ะคนบ้าเหล็ก อ๋อเจอแล้วเจอบ้านแหละ
บอกแล้วไงว่าอย่าบ้าเหล็ก
บ้าเหล็กก็สภาพเป็นอย่างนั้นแหละโอ้ยไปนอนแล้วง่วงนอน
เดี๋ยวทำที่สายล่อฟ้าก่อน
ไปนอนแล้วไม่ได้บ้าเลย เดี๋ยวนอนก่อนนะ
มาเพิ่งไปแล้วขอได้
เราจะไม่นอน
ตอบเป็นเพียงดาวครบ
เนี่ยหมายถึงในเกม เพราะว่าหนูจะหาเหล็กให้เจอในเกมเนี่ย
แสง
แต่เราจะเป็นหวัดก็คึกคักคึกคักนะเราอะ ไม่พี่กลับไปไหน อาคอนเนี่ย
ไม่เอา
อาคอนเนี่ยหายใจไม่เองนะ ไม่คอน
เพียงดาวครบโคจรวิธีใจเรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่วู้วู้
ตอนนี้คนบ้าเหล็กหาเหล็กบริโบตามบ้าน
บอลบู คนกู
หาเหล็กไม่เจอ
ไม่เป็นไรโลเราค่อยไปหากัน
เดี๋ยวเถอะนะ
ไม่
ไม่ขึ้นมาให้
ไอติมผัดด้วย
ต่ออันนี้แบบ
เอา
ถ้ามันละลายแล้วมันแค่ตู้เย็นฟิตแป๊บหนึ่งลูก
ก็เอาอะไรหนูเอาสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ไม่แต่ว่ากินสตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้
ก็ แล้วก็อยากกินมามีช็อกโกแลตไหม เอาช็อกโกแลต
ไม่รู้มาไปต้องดูก่อนแต่ไอเห็นว่าร้านเมื่อกี้ว่ามันศุกร์มีมาขาย
อืม ไป
บ้านเรามีสายล่อฟ้า ฝนฟ้าจะได้ไม่ตกมาก ใช่ไหมทุกคน
ฮะฝนฟ้าใจไม่ตกมากฟ้า
ไม่ฟ้าผ่าจะฟ้าผ่า
มันจะตกมาได้ไงอะทุกคน
ไม่ฟ้าผ่าจะได้ไม่ ผ่าบ้านเราจนไฟไหม้ไง แล้วมันก็เป็นนี่ด้วย
ฝนตก
ที่พ่อบ้านไปนอนเลย
ใครปรับ
ฝนตกเองใช่ไหมทุกคน
ช่วยด้วยตอนนี้ผมหลง
ใช่ไหมเซลฝนมันตกเอง
แม่มัน ก็ตกตามธรรมชาติเลย พูดมุกมาปั๊บเลยฝนอะใช่ปะ
ใช่ ฝนมันจะรังแกเราใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยเซโลหายไปไหนเนาะ
ฝนนี่ผมกำลังหาอยู่
โลลงจากบ้านเราไปแล้วอะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะโลถ้าโลหลง
ไม่หนูกำลังหา
เอาละ
ขอบคุณ
ทีนี้เราก็ ไอ้นี้ได้แล้ว
พี่เก๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาเด็กเป็นเพื่อนหนูหน่อยนะ
โอเค
เร็วมานอนเร็ว
แมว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 
เร็วหลังออกหลังออก
เซลไปนอน หลักออกด้วย
หลังออก หลัง
ไปนอน เซลนอนเร็ว
วันนี้หนูว่าเหล็ก
เดี๋ยวก็ไม่ teleport มาให้หรอก
เร็วเร็ว อ๋อ เชี่ยเป็นไรวะ พี่เก๋าไปเพื่อนหนูหาเหล็กหน่อยได้ไหม
โอเคเราตื่นมา6 โมงเช้าเลยเหรอ
อู้ตื่นเช้านะ
เช้ามาก
เพราะเรานอนเร็ว
เรานอนเร็วตื่นเร็ว
นอน2-3 ทุ่มเองใช่ไหม
สองสามทุ่มเฮ้ยเดี๋ยวขอไปค้า
พี่เก๋า
pickaxe ก่อนนะ
เร็วไปช่วยหนูหาเหล็กหน่อยสองก้อน
เอ็งเอ็งเอ็งอ๋อง
ไม่สาม หนึ่งก้อนพอ
แป๊บนึงนะ ค้า pickaxe โอเคได้ละไป
ช่วยหน่อยนะ เราไปหาเหล็กกัน
มันต้องมีใครคนหนึ่งเฝ้าบ้าน
เราไปเฝ้าบ้านเพราะว่าพี่เก๋าจะพาไปหาเหล็ก
เหล็กมันต้องอยู่แถวๆเนี้ยเพราะว่าบนภูเขาจะมีเยอะเคยเจอแร่นู่นนี่นั่นแล้วเจอถ่านกับเหล็กเยอะมากคนเนี้ย
แถวนี้หนูเจอแต่ถ่านหนูไม่เจอเหล็ก
เจอถ่าน
เราด้วย
มาด้วยกันหา
เห็นชื่อเธอ
ใช่เห็นชื่อ แล้วก็เห็นบ้านด้วยใช่ไหม เฮ้ยเราไปหาหลังนู้นไหม ไปหาหลังภูเขานู้นไหม ไปหาหลังภูเขาอะ เอาไหม
ไปสนามก็มีแต่คนแกล้งหนู ก็เลยไม่อยาก
มีตันแกล้งไหมล่ะ
พี่ตั้นไม่แกล้ง
โอโซน
พี่ไม่มา
อ๋อโอโซน
พี่มีพี่แฮมแกล้ง
ไปหลังภูเขาหลังภูเขาเฮ้ยหลังภูเขา เรือเลยอะเจอถ่านเยอะมาก ทำไมทุกคน
หรือว่าเราจะต้องกระโดดลงน้ำ ฮะ เจอแกะสีน้ำตาล เฮ้ยหายากมากเลยนะใช่ปะ
ไม่ถ้าเจอแกะสีชมพูหายากกว่า
แต่จะหายากกว่าแต่ว่าสีน้ำตาลก็หายากนะหรือว่ามันไปขุดดอกไม้มาอยู่ ใช่ปะ
ดอกไม้ที่ไหนมีสี
เจอทำแม่น้ำมา
สีดำหาง่าย ออกไปสิ
อ่ะสีเทา
หายากหายาก
แต่ว่าสีที่หายากที่สุดคือสีรุ้งจริงๆนะรุ้งมันไม่มีหรอกใช่ปะแต่ว่าสีที่หายากที่สุด
อ๋อสีเทาหนูเคยเจอ อ๋อเคยทำสีลุ้งได้ ยิ่งสีลุ้งมาทำได้
เราทำแกะสีรุ้ง
ไม่มีเนมแท็ก
เราจะปรับโหมดเคที
ไม่เอาคนบ้าอะไรจะปรับหมดเคที
โอเค
คนบ้าอะไร EP 3
แต่ว่าพอ EP 4อ่ะเราจะมาเล่นแบบโหมดครีเอทีฟใช่ไหม
เมื่อกี้มันแกล้งนะมันแกล้งไม่ต้องไปสนใจมันนะมันแกล้งอันนี้เราเอาชีวิตรอดไม่ใช่เคทีนะ เดี๋ยวฉันบักใต้หน้าเลย เจอ ถัง เจอถ่าน เจอเหล็ก ทำยังไงดีวะ
อุ๊ยผ่าน เดี๋ยวจะกรีดทำไม
จะคิดทำไม
ไม่มีอะไรพูดหรอ
ใช่
จะพูดกับเราพูดกับพี่เต๋าก็ได้แต่ว่าจะกรีดทำไม
เราออกมาแล้วเจอแกะด้วย
เจอเป็นคนบ้าปะเนี่ย พูดคนเดียวอ่ะใช่ปะ
ถ้าคนแกะให้ด้วย เมื่อกี้ตัดขนแกะมา แกะ ไม่เจอแกะอีกแล้วอ่ะเจอน้ำตกด้วยแล้วเราใช้น้ำตกลงไหม
ผมจะไปฆ่าน้องแกะ
อย่าฆ่ามีคนแกะเอ้ยมีที่ตาคนแกะ
ก็หนูหิวหนูไม่ได้จะเอา
มันหิวได้ยังไงกูปรับไม่มี monster มันก็ไม่หิวสิ
อยากกินนะ
ไม่ต้องให้ ไม่นะ
พี่ไก่
เอ้ยอยากเล่น Roblox นะโอ๊ย
วันนี้ หา
จริงๆอยากเล่น
เฮ้ยผ่านมากี่นาทีแล้ว
Roblox
ใกล้จะ12 นาทีแล้ว
เอาสวัสดีตัวเอง อยากเห็นพี่เต๋าแล้วก็ลูกด้วย
เบาๆกันเฮ้ย ไม่ต้องพูดมากเฮ้ย
น้องพักผ่อน
อาอุตส่าห์ไปหาเหล็กแต่ไม่เจอเหล็กเลยนะ
มันโล
ใครวางโต๊ะคราฟไว้ในนี้วะ เอาโต๊ะคราฟมาตรงนี้
แล้วหนูจะไปร้านลาตามหนู
วันนี้จะมีมวยไทยระหว่างฝ่ายหญิงกับฝ่ายชาย ฝ่ายดีเซลกับฝ่ายเซโร่
ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย sugar cane เติบโตยังเนี่ยไปดูก่อน เฮ้ย เติบโตแล้ว เติบโตแค่ต้นเดียว
เร็ววันนี้มีชกมวย
ไม่เอาเดี๋ยวจำจุดเกิดไม่ได้ อ๋อ เรา save ยังน้อยนะนี่ ไม่เป็นห่วง
เดี๋ยวไปเก็บของในกล่องแล้วมาชกมวย
ไปเก็บของในกล่อง
เก็บของทั้งหมดให้อยู่ในกล่องแล้วเราจะมาชกมวยกัน
เฮ้ย
อย่าเพิ่งทุกคนอย่าเพิ่งเก็บใส่กล่อง
ทำไม
เดี๋ยวครับกล่องใหม่ เฮ้ย ใครมีไม้ไหม
มี
หนูมี
ของไม้ทั้งหมดเลย
อ่ะ44อัน
มี29อันอ่ะ
เอามา
44
โอเคขอบคุณ เอามาครับกล่องแต่ละคน
ตอนนี้หนูนอนอยู่นะ
ไอเซล
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิ
อ้าวเซลตีเรามือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าเราตีเซลด้วยดาบมาดิ
เฮ้ยมาเก็บของในกล่องก่อน มาเก็บของในกล่องก่อน
เซลบ้าง
เฮ้ยมาเก็บของในกล่องนี้ก่อน
มวยยังไม่เริ่มเว้ย
มาเก็บของในกล่องก่อน
อันนี้ของหนู
กล่องใครกล่องมัน
อันนี้ของหนู
อันนี้ของหนู
จำให้ได้ด้วยนะ
จะจำว่าของหนูคืออันขวา ของเซลคืออันซ้าย
เอาวันนี้มันเป็นมวยไทยแล้วกันอันนี้ มวยไทยเลย
ของหนูคืออันซ้ายเซลของหนูคืออันขวา ที่เราต้องสร้างสนามมวยก่อน เพราะเราขอเอา
เซลสีขาวนะ เซลสีขาวโลสีนี่โลสีทึบ โอเคไหม
เซลสีขาวหนูสีดำโอเคไหม
ใช่
มา สามเฮ้ยเซลห้ามใช้อาวุธต้องใช้มือ เอาของไปเก็บในกล่องให้หมด
ใช่
เซลมันจะขี้โกงใช่ไหม
ก็พอ
สามเฮ้ยเฮ้ยเซลยังไม่เริ่มไอ้นี่นี่
ทะเลาะกันแล้วเนี่ย
สามสองหนึ่ง
ติดติด
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เซล
ตอนเนี้ยไอเซลกำลังนำอยู่เลยนะ
จ้า ไอ้เซล
ตอนนี้สนามจุ๊บปะจุ๊บนะฮะ
โอ้เล่นโคตรน้อยเนี่ย
ผมแทบไม่ล้นเลยทุกคน
ตีรัวตีรัว
ไอ้ตีรัวๆเอ้ย
ตีรัวตีรัวเป็นโจโจ้เป็นโจโจ้
โจโจ้เหรอโจโจ้เหรอ
ติดติดตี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 ดูหนังได้
เฮ้ยจะมาตาตาเดตาตีตาตีตาตี มาดิวะ เอ้ามันไปตีรามาเฉยไอเซลอะเซลยา
ไปเบาๆก่อนดิ
มวยยังไม่จบนะเฟ้ย
วิ่งครับวิ่งวิ่งตามให้ทันดิ
ผมวิ่งอยู่ เซลห้ามหนี
อ้าวนี่อย่างนั้นเดี๋ยวปรับโหมดครีเอทีฟไปตีเซลเลยนะ
เออ มา ไอเซลมันจะหนีเพื่อจะเพิ่มเลือดใช่ไหม ตีรัวๆตีรัวๆรัวๆโอ้ย
อยู่ไหน
ใครอยู่ดิ
ไปไหนมาโอ้จะมืดแล้วจะมืดแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าชกมวยยังไม่จบ มวยมวยมวยเว้ยมวย ไอเซลแม่งไม่ตบเลย
โอ้ยเข้ามุม พอกันแหละ
ไอเซล
เซลห้ามหนี
มาบอลเคทีฟตีเซลเลย
อย่าพึ่ง มันยังไม่หนักมาก ถ้าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเอา
นะ หน้ามวยไทยเฮ้ยมันไม่ตายกันง่ายๆเลยใช่ไหมเฮ้ยซิวเจ็บนะเจ็บนะเจ็บเข้าใจไหม ตีรัวๆ ชกมวยกับไอเซล ไอเซลแม่ง พี่ตีรามะ
เฮ้ยอย่าให้เซลมันเข้ามุมดิ
เฮ้ยอย่า
อย่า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 
คิดอย่าคิดอย่าคิด
โอ้ย อย่าทิพอย่าทิพขอไปนอนก่อน
โอ๊ย เฮ้ยพี่เอาเซลหนี
อะไรเจ๊จะไปนอน
ไม่
ไม่นอนไม่ได้
ต้องทำให้ นอนไม่ได้ต้องทำให้จบก่อน
นอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่ได้
ไอ้บ้าเอ
เอาใหม่เลย้เซล
ย
เพราะว่าเซลจะนอนนะเอาใหม่เลยมา
เอาเลเวลลงมา
ไม่ต้องก็เลเวลไอ
โอ้ย
ช่างมันเถอะเลเวลอะไปไม่ต้องเล่นแล้วไปนอนกันเถอะ
มาชกมวยต่อ
ไปนอน
อย่าพี่
อย่า
Go to sleep
จ้า
กูไม่ไหวแล้วนะ
อย่า
โอ้ย ไปด้วย
โอ้ยเซลเช้าแล้วมาถึงเวลา เช้าแล้วถึงเวลาชกแล้ว
โอ้ย ตบทำไมเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวตบตบตบต่อยต่อยโอ้ย
ไว้มาดิไว้ดิ มาดิ
เช้านี้ฝนตก
มาฝนตกดีไหม ดีดิมา ถึงเวลาชกมวยกันต่อ
เหนื่อยกับการชกมวยแล้วเนี่ย
เมื่อยแล้วนะ เซล เซลหนีพี่เก๋า
ก็ ไม่เล่นแล้วไม่ เซลหนีเหรอเซลหนีเหรอเซลหนี
พี่เก๋าไม่ต้องมาหนูเองเย้ไอเซลตายอีกแล้ว
ไม่ต้องเล่นกันแล้ว
โอเคแม่ง
อ่ะกราบสวัสดีตอนนี้ก็ขออำพาลีพอนี้นะ
อะไร
พูดอะไร